สวัสดีครับโอ้ เอาลำไยมาฝากบ่ครับ
ไม่รู้ว่าแปลง
เดี๋ยวผมไปเอาของมาใส่ก่อน ขอล้างเพื่อนมาใส่ก่อน ขอลังอันนึงได้ไหมครับ ขอลังอันนึงได้ไหมครับ เอาไปใส่ลำไย ครับ ขอบคุณครับ นะครับลุงปิยามาฮอดแล้ว กำลังเช็คระบบนะครับด้านหน้าเวที นะครับ อันนี้มือ mix นะ อันนี้มือ mix นะครับ อันนี้มือไฟ เป็นปะ โอเค ไม่ใช่แล้ว เตรียมเช็คระบบนะครับ จอแสงสีเสียงนะครับผม เตรียมความพร้อมแรงนี่ครับพี่น้อง สีฟ้าอะไรไปพุ่นนะครับพี่น้อง เบื้องด้านหลัง ด้านหลังปกติครับว่ามีอย่างเลย แต่ว่าลมพัดหนีนะครับอีเกิ้งนะครับผม เตรียมเช็คระบบแสงสีเสียงนะครับพี่ตุ้ยมาเช็คระบบแล้ว <laughs> รัดถูเหรียญไปเลยเด้ท่าน ถูเหรียญไปเลยเด้ กำลังเช็คระบบ เช็คระบบบักกี้ดีครับผม ใน ทีเด็ดครับที่เด็ดระบบเสียงอภิมหาศาลสาวครับ ตัวนี้นะครับผม เสียงแรม อาจารย์สร้างนะครับผม ซุปเปอร์ไฮ นะครับ ซุปเปอร์ไฮอาจารย์ช้างนะครับผม เฮ็ดยังก็ว่า ฮะ
ต่อสายไหม
ขอโทษขอไปครับพี่น้อง
ต่อสายไหมต่อสายไหม
นี่อันนี้ เสาทัดครับ ลุงปิยามาแล้วนะครับผม ลุงปิยามาฮอดแล้วนะครับ มากับภรรยาครับภรรยาน่ะจะอยู่รถครับ แสดง พี่นิ่มกันอาจจะออกมาครับ ขออนุญาตเอิ้นพี่นิ่มกับพี่ปิยะนะครับพี่น้อง หัวหน้าผู้นำ ทีมงานเสียงสีเสียงครับ ทีมงานเขามีอย่างต้องปรึกษาเรานะครับพี่น้อง ต้องปรึกษาเรา เพราะว่า เรา ครับ เป็นผู้นำทีมงานนะครับ ง่ายกินง่ายครับพาทีมงานเฮ็ดน้ำกินแล้งครับเสมอ เราสิมักไปตลาดนะครับไปหาซื้อเนื้อกิน นี่ครับกำลังเช็คระบบ นี่ครับ เพิ่นมาปูสาดไปแล้วพี่น้อง โอ้ ยังนะพ่อมันเขียนว่ายังนะ อ่านเอาด้วยครับพี่น้อง ทีมงาน FC สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม สะแก้วเอวดีดีท่านว่า แม่เจ้าภาพบ้านฮักพระเอกแซกธนากรครับ นี่ครับบรรยากาศภายในงานเนาะพี่น้อง ลมมาจากทางนี้ครับ ขี่ฝ่าไปแล้ว วันนี้ฝนครับมีแต่ลม แต่ลมอ่อนๆลมเย็นๆ พี่เอ็มทำอะไรครับ
เดินสายครับผม <laughs> เดินสายก่อนเปลี่ยนสายไหม เพราะวันนี้จะเปลี่ยน switcher
วันเดียวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เจอแอดมินแต่งเข้าไป
จะได้รู้เรื่องว่า
นี่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวรู้เรื่องเลย โอ้ย เอา <laughs> รู้เรื่องป่ะ
ใช่ป่ะ อีหยัง อีหยัง
วันเดียวรู้เรื่อง
เออรู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
เดี๋ยว ไปหาคลิปข้างหลัง
นี่ครับกำลังเช็คระบบพี่น้อง เตรียมความพร้อมแรงนี่นะครับ เมื่อนี้เขาทำการแสดงอยู่ ข้างวัด อยู่อันฉะเชิงเทราครับพี่น้อง วัดยังผมก็ลืม วัดนายาว ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ทีมงานเขาก็กำลังเช็คระบบนะครับ เตรียมความพร้อมแรงนี่ครับพี่น้อง มีไลฟ์สดนะครับชมฟรีทั่วโลกนะครับแม่นปะ
ครับแมนครับผม โอ้โหซูมไก่แท้
ไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลกนะครับ ฝากพี่น้องไปติดตามได้เลยครับไลฟ์สด แรงนี้นะครับ ช่องหลักช่องใหญ่ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับถึง YouTube ถึง Facebook มันปะ
แม่นครับ ช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ
เอาบ่มี
เอา
ไลฟ์สด
โอ้อ๋อแต่โอ้
โอ้ย
โอ้ว่าแม่นฝากช่องเว้ย <laughs> อันช่อง ลำเพลินสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
แม่น
ไลฟ์สดฟรีครับชมฟรี
ช่องจานเกมครับ อีกนิดเดียวก็จะฮอด300,000นะครับอีก290,000ครับ
บ่ถือแก อีก200,000เก่า
ครับฝากพี่น้องนะครับติดตามน้ำครับทีมงานเดียวกันครับนี่
นี่นะครับ
อีก290,000ครับก็จะฮอด300,000แล้วนะครับพี่น้อง
เอาสองคนให้ ครบก่อนเดี๋ยวบ่ครับ <laughs> สองคนสิครบหมื่น
สองคนนะไปจะฮอดหมื่นแล้วเนี่ย ฝากพี่น้องครับติดตามซื้อช่องยังกว่า
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ฮะ
เอาอันช่องไฟเราตีบ่เนี่ยโอ้อัน
ช่องเจ้า
เกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ
ไอ้เนี่ยครับ อีกสองคนก็จะฮอดหมื่นแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าอีก290,000ครับจะฮอด300,000สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องนะครับติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้อง และที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับตอนนี้ครับลุงปิยะ ช่องลุงปิยะนะครับ ใกล้จะถึง 30,000 Subscribe แล้วครับอีกประมาณ 20นะครับ20กว่าผู้ติดตามนะครับก็จะฮอด 30,000 แล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับดันๆให้ฮอด 30,000 เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวลุงปิยะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ